สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Teddy และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าใช้โหมดส่วนตัวนะครับผมโหมดส่วนตัวนะฮะในการใช้ Chrome Application ครับเรียกว่า Chrome Web Browser แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะข่าวที่เราพลาดไปเรื่อง Web Browser กับเรื่อง Search Engine ต้องขออภัยด้วยนะครับอันดับแรกนะครับคุณผู้ชมฮะหากคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือและมี Chrome Application นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้ง Android และ iOS ครับเวลาที่เราเข้าสู่หน้าแรกนะครับเราก็จะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆได้มากมายครับคุณผู้ชมฮะโดยการเข้าสู่เว็บไซต์หลักๆของเราแบบนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะเราก็จะถูกบันทึกคุกกี้บันทึก cache บันทึกอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดครับสำหรับในส่วนนี้ฮะเราจะถูกบันทึกข้อมูลการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆครับเป็นประวัติของเราเรียบร้อยเลยทั้งประวัติสถานที่นะครับผมเว็บไซต์ต่างๆถูกบันทึกไว้หมดเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะอย่างผมชอบดูหนังใช่ไหมฮะ ผมก็จะถูกบันทึกว่าเนี่ยผมเนี่ยเข้าไปดูหนังออนไลน์เอาไปซะแล้วครับผมก็มีหนังมากมายที่ผมชอบดูนะฮะถึงแม้ว่าบางครั้งผมก็เสียตังค์มั่งผมก็ดูหนังฟรีมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะแล้วคราวนี้ฮะสมมุติผมไม่อยากให้ภรรยาผมหรือว่าให้เพื่อนของผมรู้นะฮะว่าผมชอบไปดูหนังมากเลยฮะผมชอบดูหนังออนไลน์ฮะหนังฟรีด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ถูกเนาะควรจะเสียตังค์ดูนะครับเนาะนะ <laughs> ใครไม่รู้ <laughs> โอเคนะฮะทีนี้ผมไม่อยากให้ภรรยาผมรู้ว่าผมชอบไปดูหนังฟรีในเว็บไซต์นะครับทำยังไงฮะ คุณผู้ชมสามารถทำได้ง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าการเปิดโหมด ส่วนตัวนะครับผมโหมดความลับโหมดอะไรที่มันจะไม่บันทึกข้อมูลของเราต่างๆได้ครับคุณผู้ชมเพียงแค่เข้าไปคลิกที่จุด3จุดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมาคลิกปั๊บเข้าไปฮะ จากนั้นฮะคุณผู้ชมก็เลือกเปิดแท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตนตรงนี้นะครับแท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตนฮะพอคุณผู้ชมคลิกตรงนี้นะครับหน้าจอของคุณผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นสีดำในทันทีเลยครับผมกลายเป็นโหมด dark ขึ้นมาเลยครับผมหมายความว่าคุณผู้ชมจะไปดู18บวกนะฮะ20บวกนะฮะ50 up อะไรแบบนี้ก็ได้ครับรับรองว่าไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำเลยฮะคุณผู้ชมฮะและนอกเหนือจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับเมื่อเราเข้าสู่โหมด dark นะฮะก็คือโหมดที่ไม่ระบุตัวตนนะฮะที่มุมซ้ายด้านบนของจอคุณผู้ชมจะเกิดสัญลักษณ์เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ฮะที่มุมซ้ายด้านบนครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ของไอ้เจ้าตัวนี้ฮะเป็น ใส่หมวกใส่แว่นแบบนี้ครับหมายความว่าเฮ้ยแกอยู่ในโหมดส่วนตัวนะหมายความว่าไม่ว่าแกจะเข้าไปดูหนังออนไลน์นะครับผมดูหนังออนไลน์ อะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูได้หมดเลยครับจะดูบอลจะดูอะไรต่อมีอะไรฮะคุณผู้ชมก็โอ๊ยไปตรงนี้เลยไม่ได้ตั้งใจนะครับคุณผู้ชมฮะไปตรงไหนก็ได้นะครับผมไปดูบอลดูผลบอลดูอะไรยังไงก็ได้ฮะจะดู18บวก50 up อะไรอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับรับรองว่าทั้งหมดนี้นะฮะไม่ถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับผมไม่สามารถเข้ามาตามดูได้ว่าวันๆคุณผู้ชมเข้าสู่เว็บไซต์ไหนบ้างครับผมเข้าไปดูอะไรบ้างยังไงบ้างตราบใดที่มันอยู่ในโหมดที่เป็นความส่วนตัวนะครับผมรับรองว่าไม่มีประวัติการค้นหาฮะเนื่องจากว่า ทำคลิปวิดีโอนี้มาเนื่องจากว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งฮะภรรยาเอาโทรศัพท์มือถือไปดูครับผมแล้วก็ เกิดอาการมงเม้งขึ้นมานิดหน่อยว่าแกเข้าไปดู 18 บวกทำไมจ้าฉันอยู่บ้านเนี่ยแกทำไมไม่มาสนใจฮะ แกไปดูทำไมอะไรแบบนี้ฮะคุณพี่เพื่อนผมนะฮะรุ่นพี่ผมก็บอกว่าอ๋อก็แค่ดูเฉยๆครับผมแต่ก็รักเธอเหมือนเดิมนะจ้าไม่ได้ไปอะไรยังไงเลยแค่ดูเฉยๆจะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วแค่ไหนครับผมคุณผู้ชมฮะไม่อยากมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือว่าใครก็ตามนะฮะอย่าให้เขารู้ประวัติการค้นหาของเราครับเรื่องนี้ไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมฮะที่เราจะป้องกันตัวไว้ก่อนคุณผู้ชมใช้โหมดที่เป็นแท็บส่วนตัวนะฮะในส่วนที่เป็น Chrome นะครับในส่วนที่เป็นเว็บไซต์อื่นก็มีครับเช่นในส่วนของSafari เขาก็มีฮะจัดการได้ง่ายดายมากเลยนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะใช้ Chrome กันเนาะครับเนาะที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Search Engine ก็เป็น Google นะครับแล้วก็ลองใช้ดูฮะแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นจากการใช้โทรศัพท์มือถือครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ